ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Minecraft ลงใน Minecraft อีกครั้งผมก็จะมาเล่น Minecraft Map Skyblock กันอีกครั้งนะผู้ชม ก็ไม่ต้องคิดว่าจะเออมาจากเนี้ยผมก็จะกดลงไปเลยเพราะว่าผม fail นะครับ ทำไมถึงไม่ดินนะครับ ผมสร้างเองนะครับ แต่ ถ้ากระโดดลงไปก็เลี้ยงไม่โตแน่นอนนะครับ โอเค ผมคิดว่าเราต้องเราจะต้องทำอะไรก่อนที่ ต้นไม้จะโตทั้งสองด้านนะครับ ก็จะคิดดีไหมไม่ดีแล้วต้องรอตอนกลางคืน บุกนี่ก่อนนะครับ เพราะว่า ผลกำไรแล้ว ยิ่งเรา โดนตรงนี้ขึ้นเราก็ยิ่งตายมากขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดเราจะลงตรงเนี้ย ลงได้นะครับ แต่ผมไม่อยากลง ก็แค่ไม่อยากโกงเท่านั้นแหละครับ ผมก็ต้องรอให้ต้นไม้โตสักนิดหนึ่ง ทำอะไรเกี่ยวที่น้อยมันโตนะครับ ก็จะขุด ผมก็จะมาหาเวลาว่างขุดตรงนี้กันดีกว่า ก็ผมได้ไปดูแล้วว่ามัน อันแค่นี้นะผมก็เลยต้องไป ลงนะจริงๆผมก็โดดลงไปก็ไม่ตายนะ แต่ผมก็จะทำชั้นสองไว้เก็บ ดิน ไว้ เราจะขุดลงไปข้างบนนะ โอเคนะครับ จะเป็นแบบเอาไว้ดูข้างล่างนะครับ ก็ ไฟไหม้นะครับ อะไรมาเนี่ย จะเผากล้อง อุ้ย อะไรเนี่ย ผมก็เนี่ยได้สร้างมาแล้ว แต่ท่านผู้ชมก็งงว่าผมสร้างแล้วเอาลาวามาจากไหน ก็สอง ทั้งสาม อันนั้นก็ไม่ใช่ อันนี้ก็ ตักไปแล้วนะครับ แต่ในผมก็มีลาวาอยู่ในนี้หนึ่งหนึ่งอันนะครับ ก็ เก็บมันไว้ดีแล้ว ตัวจะทำอะไรดีนะครับ หลังที่เราจะรอ ต้นไม้โตนะครับ ก็จะมา ปั๊มน้ำครับ ก็เอาน้ำ แล้วก็ใส่ลงไปแล้ว อือหือ มันไม่โตสักทีนะ จะบอกว่าทำไมไม่ปลูกแต่แรก ลืมครับ เอา เอาดิ เอาดินมาทำอะไรดี หรือว่าควรขยายพื้นที่เอาไว้นะครับ ขยายพื้นที่เอาไว้นะ แล้วก็จะไปนรกยังไงครับ เดี๋ยวผมก็จะการเคลียร์การไปนรกเองครับ ก็ผมจะมา ขยายพื้นที่นะครับ ก็ผมก็จะเดี๋ยวค่อยที่หลัง ค่อยเลยนะครับ ค่อยเคลียร์เรื่องการไปนรกนะครับ ค่อยเคลียร์เรื่องการไปนรกครับ เดี๋ยวผมก็จะทำเป็น มี map Underground Skyblock และอะไรต่างๆอะไรอีกเนี่ยแหละ แล้วก็ map ต่อสู้กิจกรรมอะไรผมก็จะมาทำให้หมด แต่ตอนนี้ต้องเอา Underground ให้รอด Skyblock ให้รอดก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเป็น เรื่องของ quest นะครับ ก็ ก็จะทำอยู่ เดี๋ยวก็ทำนะครับ quest เดี๋ยวผมได้จัดเตรียมมาเรียบร้อยแล้ว quest แบบ อะไรเนี่ย คลิปนี้ก็จะนานเป็นพิเศษเพราะเป็น คลิปแรกที่ได้อัดเป็น map นะครับ นี่ อ่ามีสิบแปดอันนะ สร้างพื้นที่ไว้เยอะ เดี๋ยวต้องเก็บไม้ไปสร้างบ้านอีก ก็ ท่านผู้ชมก็เห็น เห็นผมเล่นคุกกี้รันไปแล้วสองคลิปนะครับ ก็อย่าลืมดูนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นได้ ไม่น้อยเลยนะ ประมาณล้านได้ได้ล้านได้นะ เป็นหลักถึงล้านนะ คลิปคลิปที่ผมอัดนะครับ อืมเกือบแล้วครับ เกือบแล้ว เกือบแล้ว เกือบแล้วนะครับ อืม นี่ แต่ตรงนั้นก็ยังไม่โตจริง อืมทำอะไรดีนะครับ ผู้ชม ก็เดี๋ยวจะเอาอ๋อไม่ไหม้เหรอวะ อืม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 เจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บไม่ใช่น้อย เจ็บไม่ใช่น้อยหรอก ก็ทำอะไรดีนะ อย่างเช่นก็จัดบ้านกันเลยดีกว่า จัดพวกของอะไรวางไว้ให้หมด กล่องก็ อันนี้เอามาทำอะไรได้ไหมครับ ผมไม่ได้คราฟหรอก เป็นที่ผม จัดนะครับนะครับ เนี่ย อันนี้ครับ อันนี้จะเป็นปล่อยเป็นลาน ยังไม่ลานนะครับ เวลาทำฟาร์มจะต้องมาปุ๊บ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 ใช่ไหมครับ ก็จะเอานะทำเป็นลานลานฟาร์มนะครับ แต่ผมก็จะขุดมันเยอะหน่อย ได้สักหนึ่ง เนี่ยอย่างนี้ดีกว่า เพราะถ้าเกิดลึกกว่านั้นก็จะ ตายเป็นหมูแน่นอน มืดแล้วนะครับ สกายบล็อกนอนทำไมครับ นอนข้ามเวลาครับอุ้ยเครียด ผมตายผมไปเกิดที่อื่นเลยนะเนี่ย ไปเกิดบนเตียงแน่นอน กบก่อนละไม่รู้กบก่อนละกบก่อนละกบกบก่อนละ กบก่อนละว้าแรงชั่วหน่อย แล้วก็จะ แยกเลย แยกกันเลย อยู่นู้นเออ มีอะไรอีกไหมให้เคลียร์นะ อาหารก็มีครบหมดแล้ว ยกเว้น ต้นไม้นะครับ ก็นั่งก็น่าจะนั่งเครียดนานอยู่ ขอเหมาะ ก็ผมไม่อยากคัดนะ เพราะว่า ไอ้ระบบตัดต่อมันเป็นอะไรของมันไม่รู้ ก็ไม่อยากคัด อ่ะเราจะเอาทำด้าเสียไหมเนี่ย อือหือ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเจอกัน part หน้า Minecraft พี อี Pocket มาครับ สัตว์ เกิด ไม่โอ้ยที่เกิดอ่า Minecraft พี อี Pocket Minecraft พี อี นะครับ Skyblock Skyblock สร้างขึ้นเองนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ โอ้โห เจอกัน part หน้า แน่หนุกแน่นอนนะครับ